นาย UNEED ภูมิใจเสนอ The Walking Dead Daryl Dixon ภาคแยกของ The Walking Dead เรื่องราวของแดริลที่พบว่าตัวเขานั้นก็ฟื้นตื่นขึ้นมาและต้องหลงอยู่ในดินแดนแปลกถิ่นแถมตัวของเขาก็ต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังท่ามกลางฝูงซอมบี้อันโหดเหี้ยมเพื่อพยายามมีชีวิตรอดอยู่ต่อไป เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังที่แดริลถูกมัดร่องเรือออกมากลางทะเลจนมาเกยตื้นที่ชายหาดของฝรั่งเศสซึ่งนั่นมันจึงทำให้ตัวของเขาได้เจอกลุ่มของแม่ชีและได้รับภารกิจให้พาเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าโลลองให้พาเขาเดินทางมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่สองย้อนกลับมาที่อดีตตอนที่โลกยังไม่ล่มสลายซึ่งทางด้านแม่ชีอิซาเบลในตอนนั้นเธอก็เป็นสาวปาร์ตี้มั่วทุกอย่างที่จะมั่วได้และพอเหยื่อผู้ชายของเธอเริ่มเมาได้ที่แล้วอิซาเบลเธอก็ทำการฉกนาฬิกาฉกบัตรเครดิตพร้อมกับของมีค่าจากเหยื่อทุกคนที่หลงเสน่ห์ในตัวเธอและหลังที่เธอเดินกลับออกมาจากคลับแล้วทางด้านอิซาเบลเธอก็ต้องตกใจที่พบว่าที่บริเวณใจกลางหอไอเฟล มันกลับเต็มไปด้วยผู้ที่ติดเชื้อประหลาดพร้อมกับเสียงกรีดร้องของผู้คนที่อยู่บริเวณแถวนั้นและเพียงเวลาแค่พริบตาผู้คนที่ถูกกัดต่างก็เริ่มติดเชื้อและแพร่กระจายออกไปวงกว้างอย่างรวดเร็วและทันใดนั้นเองแฟนหนุ่มของเธอในเวลานั้นเขาก็ขับรถเข้ามาพร้อมกับรีบขับพาเธอไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย และหลังที่เธอให้แฟนหนุ่มให้พาเธอมาส่งที่บ้านเพื่อรีบมาหาน้องสาวพร้อมกับทำการเก็บเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นทุกอย่างก่อนที่เธอจะพูดบอกกับน้องสาวของเธอไป ว่าพวกเราต้องหนีไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้และภาพก็ตัดกลับมาที่แดริลซึ่งหลังที่เขากับพวกแม่ชีที่รอดชีวิตต่างก็ตัดสินใจที่พาทางด้านโลลองหนีออกมาและหลังที่พวกเขาหยุดพักเพื่อจะแวะดูเส้นทางที่มันก็เป็นจุดหมายปลายทางในแผนที่ ก่อนที่พวกเขาจะใช้ล่อที่พวกเขามีใช้มันลากพาพวกเขาออกเดินทางกันต่อแต่ทว่าหลังที่พวกเขาออกเดินทางได้สักพักพอทางด้านแดริลเขาได้ยินเสียงซอมบี้ที่อยู่ด้านในหมู่บ้าน ที่พวกมันก็กำลังเดินตรงตามเสียงพวกเขามา จึงทำให้ตัวของเขาก็ต้องตัดสินใจที่ใช้ล่อตัวโปรดของโลลองเพื่อใช้มันเป็นตัวล่อให้พวกซอมบี้เดินตามมันไป และหลังที่แดริลพาทุกคนออกเดินเท้าหนีพวกซอมบี้เข้ามาได้สักพักทันใดนั้นเองพวกเขาก็ต้องเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต่างก็ใช้ลูกธนูดักซุ่มยิงพวกเขาจากที่ด้านในป่า ซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้จึงทำให้ตัวของแดริลนั้นก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจที่วิ่งตามคนกลุ่มนี้ไปแต่ด้วยความที่ว่ากลุ่มคนที่ใส่หน้ากากพวกนี้เขาก็มีจำนวนเยอะมากกว่าจึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกจับและหลังที่พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้จับตัวพวกเขากลับไปยังฐานที่มันก็เป็นโรงเรียนเก่าแห่งหนึ่งซึ่งที่ด้านหน้าประตูนั้นมันก็เต็มไปด้วยหัวพวกซอมบี้ที่ถูกปักเลี้ยงลายคล้ายกับงานอาร์ตและพอเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้เจอกับผู้หญิงที่เป็นหัวหน้ากลุ่มยืนจ้องมองพวกเขาจากทางด้านบน พวกเขาก็ทำการส่งเสียงหอนไม่ต่างกับเสียงของฝูงหัวหมาป่าก่อนที่เธอคนนี้ที่ชื่อว่าลูจะพูดถามอิซาเบลว่าพวกคุณเป็นใครกัน จึงทำให้อิซาเบลนั้นเธอก็เลยพูดตอบกลับทางด้านลูไปว่าพวกเราก็เป็นแม่ชีจึงทำให้ผู้หญิงที่เป็นหัวหน้ากลุ่มคนนี้เธอก็เลยพูดบอกอิซาเบลอีกว่างั้นพวกเธอก็ต้องท่องบทสวดภาวนาได้ใช่ไหมและหลังที่ทั้งสองแม่ชีทั้งอิซาเบลและซิลวี่ได้พิสูจน์โดยการท่องบทสวดให้กับทุกคนได้เห็นว่าเธอก็เคร่งศาสนาและก็สามารถท่องบทสวดภาวนาได้อย่างคล่องแคล่ว และอิซาเบลเธอก็ยังพูดบอกอีกว่าแดริลเขาก็เป็นบาทหลวงที่เดินทางมาจากอเมริกาจึงทำให้ผู้นำของที่นี่เธอก็เลยสั่งให้ปล่อยตัวทางด้านบาทหลวงแดริลและให้พวกเด็กๆที่อยู่ที่นี่คอยเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษจากเขาก่อนที่เธอจะพาทุกคนเดินทัวร์รอบๆที่พักพร้อมกับพูดเล่าว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาสถานที่แห่งนี้เหมือนกับเป็นบ้านหลังใหม่พวกเด็กๆที่ต่างก็กำพร้าหลังจากโลกล่มสลาย หรือไม่บางคนก็ถูกพ่อแม่ทิ้งเอาไว้ตามสถานที่ต่างๆและที่นี่เราก็ช่วยกันล่าสัตว์เพาะปลูกช่วยกันทุกอย่างเพื่อทำอาหารเลี้ยงทุกคนที่อยู่ที่นี่ก่อนที่เรื่องด้านลูเธอจะพาทุกคนนั้นให้เดินเข้ามาพบกับมาดามดูบัวที่เธอนั้นก็เป็นครูของที่นี่ที่เปรียบเหมือนกับพ่อแม่และก็พยาบาลที่คอยดูแลพวกเราทุกคนแต่ตอนนี้เธอก็ล้มป่วยมานานมากกว่าหกเดือนแล้วและพอมาถึงมื้อเย็นพวกเด็กๆทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็มีหน้าที่ของตัวเองที่ช่วยกันเตรียมอาหารและหลังจากที่ค่ำคืนนี้ทางด้านแดริลเขาก็เป็นคนนำสวดก่อนที่พวกเขาทุกคนนั้นจะดื่มด่ำกับอาหารบนโต๊ะและหลังที่มื้อเย็นวันนี้ ลูกเธอก็พูดเล่ากับแดริลฟังว่าไม่ไกลจากนี้มันก็มีชายคนหนึ่งที่ทำการยึดปราสาทเก่า ซึ่งเขาก็มีนิสัยที่โหดเหี้ยมและเขาก็มีม้าอยู่ตัวหนึ่งที่คอยใช้มันแย่งชิงข้าวของทุกอย่างจากทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ว่าจะอาหารหรือน้ำดื่มมันก็ถูกเก็บสะสมเอาไว้ในปราสาทเก่าแห่งนั้นอยู่เป็นจำนวนมากและลูเธอก็พูดบอกกับแดริลอีกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าฉันจะพยายามบุกเข้าไปที่ด้านในปราสาทเพื่อหวังไปขโมยเสบียงอาหารออกมาแต่ทว่าพวกเราก็ทำไม่สำเร็จซึ่งพอได้ยินแบบนั้นแดริลเขาก็เลยพูดบอกกับลูไปว่าถ้าหากมันเป็นจริงอย่างที่คุณเล่าผมก็เชื่อว่าที่ด้านในปราสาทนั้นมันก็น่าจะมียาที่อาจจะใช้รักษาอาการของมาดามดูบัวที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้ได้และหลังที่ทุกคนอยู่ที่ด้านในนี้เดินเข้ามารวมตัวกันภายในห้องห้องหนึ่งก่อนที่พวกเขาจะเปิดเครื่องเล่นวิดีโอเปิดรายการทีวีตลกให้กับทุกคนดูกันอย่างสนุกสนานจนพวกเขาทุกคนนั้นก็สามารถละทิ้งความเครียดละทิ้งความกลัวลงไปได้ไม่ได้มากก็น้อยก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่อดีตของอิซาเบลหลังที่แฟนหนุ่มของเธอนั้นเห็นอาการลิลลี่ของน้องสาวของเธอท่าทางไม่ค่อยดีเขาก็เลยตัดสินใจที่จอดที่จุดพักรถและพออิซาเบลเธอรู้ความจริงว่าตอนนี้น้องสาวของเธอนั้นก็ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วแถมก่อนหน้านี้เธอก็ยังไม่ยอมพูดเล่าเรื่องนี้แต่อย่างใดซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นจึงทำให้ควินเขาก็เลยพูดบอกอิซาเบลไปตรงๆว่าสถานที่ที่เราจะไปนั้น เราก็ไม่สามารถพาน้องของคุณเดินทางไปในสภาพแบบนี้ได้พอได้ยินแบบนี้จึงทำให้อิซาเบลที่เธอก็ไม่คิดที่ทิ้งน้องสาวไว้ตามลำพังจึงทำให้เธอตัดสินใจที่ขโมยรถของควินแฟนหนุ่มของเธอก่อนที่ขับพาลิลลี่และทิ้งควินเอาไว้ที่จุดพักรถแต่หลังที่เธอขับพาลิลลี่ออกมาได้สักพัก พออิซาเบลเห็นว่าน้องสาวของเธอเธอก็เจ็บท้องใกล้คลอดจนแทบจะทนไม่ไหว และทันทีที่เธอเจอรถพยาบาลที่จอดอยู่ที่ข้างทางพวกเธอตัดสินใจที่จอดแวะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่พวกเธอกลับพบว่าที่ด้านหลังรถพยาบาลคันนี้มันกลับเต็มไปด้วยพวกซอมบี้และในจังหวะที่พวกเธอกำลังรีบกลับขึ้นรถแต่ในจังหวะที่ลิลลี่กำลังคิดจะเปิดประตูเธอกลับถูกซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าที่แขนจึงทำให้กลางดึกขึ้นวันเดียวกันนี้เองอิซาเบลเธอก็รีบพาน้องสาวของเธอ ขับรถฝ่าฝนเข้ามาขอความช่วยเหลือที่ด้านในโบสถ์แห่งหนึ่งแต่หลังที่พวกแม่ชีทำแผลกับลิลลี่เสร็จแล้วลิลลี่เธอก็เลยพูดบอกกับพี่สาวของเธอไปว่าพี่ต้องสัญญากับฉันนะว่าพี่จะดูแลลูกที่อยู่ในท้องของฉันไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามพี่ต้องห้ามทิ้งเด็กคนนี้เป็นอันขาดและพาตัดกลับมาที่ปัจจุบันซึ่งหลังที่แดริลกับลูออกเดินเท้ามุ่งหน้าไปที่ปราสาทตามที่ลูได้พูดบอกเอาไว้ ทันทีที่พวกเขาเข้ามาใกล้แนวกำแพงของปราสาทและพบว่าที่ด้านล่างคูน้ำที่มันก็ล้อมรอบปราสาทนี้เอาไว้มันก็กลับเต็มไปด้วยพวกซอมบี้จึงทำให้แดริลเขาก็ตัดสินใจที่คิดจะขังลูเอาไว้ตอนที่พวกเขาทั้งคู่นั้นก็กำลังช่วยกันหาเชือกเพื่อจะใช้ปีนข้ามสะพานเข้าไปที่ด้านในของปราสาทเพราะทางด้านแดริลเขาก็ไม่อยากให้ผู้นำของพวกเด็กๆอย่างทางด้านลูนั้นให้เธอต้องเป็นอันตรายและหลังที่แดริลสามารถปีนข้ามสะพานเข้าไปที่ด้านในปราสาทได้แล้ว พอเขาเดินมาสำรวจที่ด้านล่างเขาก็พบว่าที่ด้านในห้องเก็บของมันก็เต็มไปด้วยอาหารและก็ยาที่ถูกเก็บเอาไว้จำนวนมากและพอเขาได้เจอแฮร์ริสันคนในกลุ่มของลูที่ถูกจับขังเอาไว้ก่อนหน้านี้ และในจังหวะที่เขาก็กำลังคิดจะพาเด็กคนนี้หนี แดริลเขากลับถูกชายคนหนึ่งที่อยู่ด้านในปราสาทดักซุ่มยิงโจมตีจึงทำให้เขาตัดสินใจแอบย่องเข้าไปที่ด้านในก่อนจะจับตัวมือยิงคนนี้ด้วยเพียงแค่มีดเล่มเดียวเท่านั้นและพอชายคนนี้เห็นว่าแดริลเขาก็เป็นคนอเมริกันเขาก็เลยพูดบอกกับแดริลไปว่าฉันก็มีชื่อว่าอาเจและก็เป็นคนเท็กซัสมาตั้งแต่กำเนิดก่อนที่พยายามพูดตีสนิทกับทางด้านแดริลแต่พอแดริลคิดที่พาชายชั่วคนนี้กลับที่โรงเรียนเพื่อให้รับโทษในสิ่งที่เขาได้ทำลงไปกับพวกชาวบ้านและหลังที่เขาเอาม้าพร้อมกับมัดมือของอาเจและทำการขนเสบียงบางส่วนเพื่อหวังจะเอากลับไปให้พวกเด็กๆแต่ทว่าในจังหวะที่พวกเขาก็กำลังค่อยๆเดินผ่านคูน้ำที่ด้านล่างมันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ทันใดนั้นทางด้านอาเจเขาก็พุ่งชาร์จเข้าใส่ทางด้านแดริลจนกระทั่งพวกเขาทุกคู่นั้นก็ร่วงตกไปที่ด้านล่าง จึงทำให้ฝั่งของอาเจนั้นที่กำลังห้อยติดอยู่กับเชือกเขาก็ต้องถูกซอมบี้ลุมถึงและก็ต้องตายไปในที่สุดส่วนทางด้านแดริลเนื่องจากตัวของเขาก็เคยผ่านศึกต่อสู้กับพวกซอมบี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วแต่ครั้งนี้ที่ด้านล่างคูน้ำมันก็มีจำนวนซอมบี้เยอะมากเกินไป จึงทำให้ตัวของเขานั้นต้องตัดสินใจใช้ปืนยิงใส่ไปที่ถังแก๊สจนพวกมันนั้นก็ต้องระเบิดเละก่อนที่ยิงด้านลูที่หนีออกมาได้พวกเขาก็ช่วยกันดึงแดริลให้รีบกลับขึ้นมาที่ด้านบนปราสาทและหลังจากนั้นหลังที่แดริลได้หมาตามที่ต้องการส่วนลูเธอก็ได้ยาที่แดริลบุกเข้าไปเอามาให้ก่อนที่พวกเขาจะรีบเดินทางกลับมาที่โรงเรียนเก่า แต่ทว่ายาที่ลูได้มามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะตอนนี้ทางด้านมาดามดูบัวที่เป็นครูผู้เด็กทุกคน เธอก็ได้ตายจากไปอย่างสงบและหลังที่พวกเธอช่วยกันทำพิธีศพให้กับมาดาม พร้อมกับยืนไว้อาลัยให้กับครูของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นทางด้านลูกับพวกเด็กๆต่างก็เดินออกมาส่งกลุ่มของแดริลกับอิซาเบลที่กำลังจะออกเดินทางมุ่งหน้าไปพร้อมกับม้าตัวใหม่ที่เขาเพิ่งได้มา และมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านอีกฝั่งหนึ่งที่ตอนนี้หัวหน้าของกองโจรที่เคยต่อสู้กับแดริลเมื่อครั้งก่อนตอนนี้เขาก็ยังคงพยายามแกะรอยทางด้านแดริลเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับน้องชายของเขาที่ตายจากไป และภาพก็ตัดกลับมาที่อดีตของอิซาเบลซึ่งพอเธอรู้ว่าลิลลี่เธอก็เจ็บท้องใกล้คลอดจึงทำให้พวกบาทหลวงและแม่ชีต่างก็ช่วยกันที่จะพยายามทำคลอดให้กับเธอแต่ในขณะที่ลิลลี่เธอกำลังเบ่งคลอดลูกอยู่นั้นเธอก็สิ้นใจก่อนที่กลายร่างเป็นซอมบี้ จึงทำให้พวกแม่ชีก็เลยไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจรีบทำการผ่าท้องเพื่อช่วยชีวิตลูกของลิลลี่เอาไว้ก่อนที่อุ้มเด็กทารกชายคนนี้เดินอุ้มมาให้กับทางด้านอิซาเบลให้เธอนั้นช่วยดูแลเขาตามที่ได้ให้สัญญากับน้องสาวของเธอเอาไว้ก่อนที่เธอจะกลายร่างเป็นซอมบี้ พอเห็นแบบนี้อิซาเบลเธอก็เลยคิดที่ตั้งชื่อให้กับเด็กทารกชายคนนี้ว่าโลลอง และตอนที่สองของ The Walking Dead Daryl Dixon ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ